สามสอง
เอาเก็บเก็บเก็บเอามามาหลานสาวเก็บลูก
เป็นมงคลหัวหน้าเลย สร้างไอ้ตรงนี้ขนาด
เก็บเลยป่ะคะ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเลยเก็บนับเก็บดูสอง
เดี๋ยวเราผ้าขาวอยู่
เก็บเก็บใส่นี่เลยป่ะคะ
เออเอ้ย พอละให้คนอื่นก็เก็บด้วย เก็บไม่เก็บใส่อันนี้ก่อนใส่โกรธก่อนเก็บใส่โกรธ
กระดูกเป็นแบบไหนนี่นี่บอก
แม่ละขาวๆนะลูก พวกข้อพวกเอ็นมัน เอาใส่ให้พอดีพอดีแล้วไม่ต้องล้น
จีด้าจีด้าเก็บจีด้าเก็บสองชิ้นสีขาวๆลูก
เก็บเลยลูกตั้งเลย
สองชิ้นพอลูกสีขาวๆลูก โอเคพอพอ
ใส่ในนั้นนะ
อ่ะพอลูกพอพอพอ
ฟันหมด
ใกล้จะพลังสีบาท
เอ้าแม่เห็นฟัน ถือว่า
เก็บเลยเก็บเลยเก็บใส่เต็มเลย
เก็บใส่เต็มเลย
เก็บไว้ดิ
เก็บใส่เต็มบิ้มบิ้มบิ้มมามา
ขอบครับ
เก็บมา
ใส่ ให้ให้ลูกไว้เก็บไว้
ใส่มา
กันทองอยู่บ่
ใช่ฟันไหมคะไม่ใช่
เจอทองเจอเงินอยู่มันเด่นเรียน
บ่แม่น
เดี๋ยวฟันดีอยู่ไม่ใช่เหรอ
มีมีฟันอยู่
นี่
เอาเอาได้ก็ไป
ยาตัวใส่ใส่บิ้มใส่บิ้มไอ้เจ้าร้านสาวใส่
หนูไม่ถึงหนูก็เลย
เอารอดเออ เออเก็บ
ใส่มา
ได้ยิน
ใส่มาเลย
พี่ดาระวังสังกะสีลูกออกมาก่อนลูก ไม่ต้องเก็บลูกไม่ต้องเก็บพอแล้วลูก
เราเผาละเอียดเอ้า โอ้ยแม่นเหรอวะ อ่าเอาเต็มกระเพาะแล้วเออเต็มขาวกับแม่น
พอแล้วไม่ต้องเอาล้นมาเอาพอดีพอดีนะเดี๋ยวมันขีดไม่ได้ครับ
อันนี้อันนี้คอต่อแล้วนี่คอคอต่อคอ เออเดี๋ยวออกมา
ปิดดิหรอปิดอ่ะ
แล้วออกมาเด้อคนจะวาดคุณครับ
เอาใส่เร็ว
แหวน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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะเจ้าถือ
ปิดปิด
ถือเทียนออกไปเลยออกไป
การที่ผ่านที่อาจารย์
การที่เดียวการที่เรามันลากไปเราเราไปจุดตรงนี้มันนี่ของ
ขา เหรียญ อีกลูก
ปั่นงามๆแน่
โอ้ผู้ยาวผู้ใหญ่สูงกว่าเก่าตัวนี้โอ้อยากเกิดเป็นฝรั่งอยู่เถอะนี่
เอาไปปักเลยลูกเอาไปปักเลยสามสิบสองไปปักไปแค่หนา
ปั่นงามๆ
เอามาใส่
ตั้ง
แน่
มา
ไล่ลงมาแต่หัวละหาง
เอาหุ่นงามๆนะติล่า
เออปักเลยเพี้ยน
เอาหุ่นงามๆ
ไล่มาไล่มา
ปักช่วยกัน
เงินสามสองเหรียญอยู่ไหน
ฟังมาช่วยกัน
เออ
เงินอยู่ไหนสามสองเหรียญ น่าไปก่อนสามสองเหรียญ
เก็บไว้ยังบิมเมื่อคืนที่ยายบอก
จิ้มเลย
เออ
ตาหูจมูกลิ้นกายใจกันใส่มา
ตาสองตากันลูก
เอามาสั่งหัวอกเพิ่น
ตัวถอดโทษโทษถอดลูก
จมูก
ยังไงเหรอ ปักแล้วแต่ปักบอก
จมูกอันเดียว
หัวเข่า
ไม่จมูกอันเดียว
เอาหัว
ใส่ใส่ในนี้เลยบอกเงิน
ใช้แค่เดียว
เอาหัวเข่า
ไม่ตา ตาตาห้ามจมูก
อืมเอาหัวเข่านะเอาเท้าด้วยเอาเท้า
ผมศีรษะ ใส่เลยดิ
เออเอาขา
คอ คอตะไลก่อน
ของ
ไหล
ไหลสองไหล
ใส่ไปเลยก็ได้
ของนะ
แขน
พวกหมกม้ามพวกตับใส่ที่คอแขนก่อนค่อยที่แล้วค่อยพวกขม้ามพวกตับนะเออพวก
แขน
อืม
พวกไหลพวก
อันนี้แขน
ใส่ไปเลยเหรียญด้วยเหรียญอยู่ไหนเหรียญเงินน่ะนะ
เหรียญเอามาบีม
สามสองเหรียญอยู่ไหน
เหรียญเบียดเหรียญมา
แบงค์นับแนะแม็ก
แขนมายัง
ปักปักเออปักให้เบิดหัวเข่าเออ
สามสองเหรียญอยู่ไหนแบงค์เหรียญที่เอาไว้เมื่อ
ปักให้หมดปัก
ปักใส่
คืนไปไหนนะ
ให้หมดลูก
ใส่พุ่มหัวใจนั่นเออ
แล้วก็จุด
ฟังไป
ปักให้หมดลูก
จุดที่แล้วก็จุด
เออตั้งกลางเอาว่างไว้ลูกว่างหัวใจนี่ว่างกลางกันนี่ถืออยู่นี่
เหรียญอยู่ไหน
ไอเหรียญ
ว่างหัน
หัวใจอยู่ไหนหัวใจ
เหรียญ เหรียญเมื่อคืน
เหรียญหนุนอยู่ไหน
เออว่างหันละเออว่างหันละเออ
อยู่ไหน ไอบิม
เอาตัวเมื่อคืนเนี่ย
เอาเหรียญมา
เหรียญ
เหรียญสามสิบสอง
เหรียญมีอยู่แล้วนี่
เออวางหันวางวางวางสามสิบ
เออเออเอามาเอา
นี่อะไรไฟแช็ก
สอง
โอ้โทษโทษโทษลูก
ผมอยู่ไหนเราเอามาให้หน่อยไปจุด
เออจุดเอ้า
ไปจุด
โอ้โทษโอ้ย
ว่างเป็นตัวเราสามจุดตัวเออ
ใครเด้อแบงค์ ตาหูจมูกลิ้นไกลใจนะ
เอาเทียนนี่เอาเทียนมาจุดตั้งหากเอาเทียนมาตั้งหาก
เอาเอาใส่
เออว่างเออว่างมาไล่มาไล่มา
ไล่ไปเลยไล่ไปเลย
เออไล่ไป
ลงไปขาด้วยตรงเท้าด้วย
เอาเอาเอาดอกไม้มา เอาดอกดาวเรื่องมา
ลงไปด้วยเลย
ดอกไม้อยู่ไหนลูก
เออ อ่า จุด นะต้องเล่นจุดเทียนจุดดอกจุดให้มันติดแล้วก็เจ้าเด้อ
โรยได้ลูก
เอออธิษฐานให้เราสองข้างให้เราไปเกิดสวรรค์ชั้นฟ้าเป็น
โรยเลย วัดจุดด้วย
นางฟ้าอยู่ตรงไหนโรยเลย
วัดไป เอาแบ่งด้วย
โรยไปเลยครับ
เออคนละอันคนละอันคนละอัน
โรยก็อธิษฐานจิตไปด้วย
จุดเออ ให้แม่หอมให้แม่ได้ดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปนั่
เนี่ยปิด มีอันเดียว
อะไรดีๆก็พูดไป
เออจุดช่วยกัน
ช่วยกันให้มันให้สว่างสวย
เนี่ย พ่อใหญ่พ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดยังจะเอาตัวเอง
โรยโรย
จะไปเอาตัวอื่นมาจุดได้เอาตัวนั้นจุดแล้วก็ทิมตัวนั้นเอาสามสิบจุดสามสิบสองเลยให้เราเลย
โรยให้หมดเลย
นี่นี่นี่มันยังบนเบิดเลยนั่น จุดให้มันเบิดยังวันน่ะ โอ้บอกว่าจุดให้มันเบิดยังว่าโอเคเลยตัวนี้นี่ขาวขาวนี่แม่นเบิดนี่
ตายวะ
เออ ว่ามึง ตาบอดบ่ปากปากเย็บบ่สิว่าแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว
ให้มันติดเราอธิษฐานให้เราติดกับพ่อ
เออติดแล้ว
นี่นี่ขาวขาวๆนี่นี่น้ำตีน้ำในแข้งมันนี่นี่นี่
จุดช่วยกันมันมีอันเดียวไม่ขีด
กันนี่ อย่าจะเอาตัวอื่นมาเด้อ
แบงค์จุดที่ล่าบีมจุด
จุดจุดจุด
จุดเลย
หยุดแล้ว
เอาเทียนอันนั้นจุด
ครบแล้วนี่เออ ลูกพ่อนักเลง พ่อนักเลง
หลวงพ่อนักเลง
บอกคือหมายถึง
หลวงพ่อนักเลง
คือว่าหูนั่นนะ
น้ำอบบ่มีบ่น้ำอบน่ะซื้อมาให้เราแล้วบ่น้ำอบน่ะ
ขี่รถไปขี่รถไปรถก็ได้
บ่ต้องก็หา
อะไรผมก็วางผมก็วางตัวละ
เออมีก็แต่งมาแล้วตัว
เออเออเดี๋ยวพอเราเล่นเนี่ย
ติดหมดแล้ว ติดหมดแล้ว
มันมันอาจจะล่มมันก็อยู่จุดไปเพราะเป็นพิธีแล้วล่ะ มันล่มก็คือจังใดเนาะ
หมายความว่าบ่ทันได้จุดเลยดับนั่นคือดับ
โอเคเออจ้าจ้า
บ่ทันได้จุด
แบงค์นับดูเช็คดู
เรียบร้อยเนาะ
เออจะจุด
มาอยู่เดี๋ยวกูเพิ่นก็ไปหานี่ให้เขาหมด
โอ้ใช่ตะเออจะจุดลูก
คือลมแรงก็ได้ลม
อ๋อไม่เป็นไรจุดแล้ว
ลมแรงแต่ไม่ดับ
ถ้าถ้าขอขอให้ผ่านการจุดก็พอแล้วนะ
ฮะ
ขอให้ผ่านการจุดก็พอแล้วลูก
ย้อนย้อนจุดถูกแม่นบ่ โอ้ยนกอูหัวหัวโอ้แล้วจะมันใหม่
เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วทำไง
เทียนพูน
นี่นี่ใหม่มือเทียน
เทียนพูนเทียนลมลมมันแห้งเทียนเทียนใหญ่
เสร็จแล้วทำไงต่อ
ต้นงามเนี่ยไปครับสว่างสวัยเห็นบ่ล่ะ
แจ้งแจ้งครับแจ้ง
แม่นบ่ล่ะถือบ่ล่ะว่ากัน เดี๋ยวเอาระบบ
อันนี้มัน
เอาระบบไป
นี่มันนี่มันอย่างนี้มันมามามาเสื้อเสื้อ มานั่งดิ มามา